10 ประเด็นน่ารู้ก่อนหงส์ดวลสิงห์ในรอบชิง FA ครับสำหรับแฟนบอลตัวยงของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนะครับในสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปมากกว่ารอบชิง FA ครับที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเชลซีที่สนามเวมบลีย์ในวันพรุ่งนี้แล้ว นอกจากจะเป็นการโคจรมารีแมตช์กันอีกครั้งในคู่ชิงเมื่อ 10 ปีก่อนในนัดชิงปี 2012 ซึ่งเป็นการเข้าชิงครั้งล่าสุดของลิเวอร์พูลแล้ว รอบนี้ยังพิเศษกว่าที่เคยเพราะผู้ชนะจะได้สลักชื่อการเป็นเจ้าของถ้วยรางวัลที่เก่าแก่ที่สุดของโลกในวาระครบ 150 ปีอีกด้วยเพราะงั้นรับประกันได้เลยครับว่ารอบนี้ใส่กันเต็มแบบไม่มีกักและน่าจะเดือดไม่แพ้นัดชิงคาราบาวครับที่ทั้ง2ทีมเจอกันไปเมื่อช่วงปลายเดือนก่อนนะครับวันนี้เราจะขอพามาดูสถิติเรื่องที่น่ารู้ก่อนจะลงดวลกันในนัดชิงวันพรุ่งนี้กันนะครับเรื่องที่ 1 ครั้งนี้เพิ่งจะเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษที่ทั้ง2ทีมจะเจอกันในนัดชิง FA ครับเป็นคู่ชิงในถ้วยคาราบาวครับมาก่อนโดยครั้งก่อนหน้านี้ต้องย้อนไปยาวถึงซีซั่น 1992 ถึง 1993 ที่อาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในรอบชิงทั้ง 2 รายการเรื่องที่ 2 หากลิเวอร์พูลได้แชมป์ FA คัพในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2000 ถึง 2001 ที่จะได้แชมป์รายการในประเทศถึง 2 รายการในฤดูกาลเดียว และก็ไม่แปลกที่แฟนบอลหงแดงจะตั้งความคาดหวังไว้สูง เพราะนี่คือลิเวอร์พูลชุดที่มีเกมรุกโหดที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังยิงไปแล้วถึง 142 ประตูจาก 59 เกม รวมทุกรายการ ถือเป็นตัวเลขมากที่สุดต่อ 1 ซีซั่น อีกทั้งตั้งแต่เข้าปี 2022 มาจาก 31 นัดที่ลงเล่นรวมทุกรายการลิเวอร์พูลเพิ่งแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้น เรื่องที่ 3 นี่เป็นการเข้าชิงรายการ FA คัพครั้งที่ 16 ของเชลซีและเป็นครั้งที่ 15 ของลิเวอร์พูลซึ่งทั้ง 2 ทีมตามหลังแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เข้าชิงรายการนี้ถึง 20 ครั้ง และอาร์เซนอลซึ่งเป็นอันดับหนึ่งที่จำนวน 21 ครั้ง โดยทางฝั่งเชลซีถือเป็นการเข้าชิงฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันแล้ว หลังจากที่ 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ต้องผิดหวังเพราะแพ้ให้กับอาร์เซนอลและเลสเตอร์มาก่อน แต่ถึงยังไงหากนับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นเชลซีคือทีมที่ประสบความสำเร็จในรายการนี้มากที่สุด โดยเข้าชิงไปแล้ว 11 ครั้ง ได้แชมป์ไป 6 สมัย เรื่องที่ 4 แม้สถิติทีมของครอปจะดูสวยหรู แต่เดิมทีนี้ถือเป็นถ้วยที่อาจจะไม่ถูกโฉลกกับลิเวอร์พูลมากนัก เพราะจากสถิติการเข้าชิง 14 ครั้งก่อนหน้าของลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์มาได้แค่ 7 ครั้งเท่านั้น หากคิดเป็นอัตราส่วน 50% ลิเวอร์พูลถือเป็นทีมที่มีอัตราการชนะเข้ารอบชิงต่ำที่สุดในบรรดาทีมที่เข้าชิงรายการนี้เกิน 10 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ เรื่องที่ 5 นี่จะเป็นครั้งแรกของนัดชิง FA ครับที่ผู้จัดการทีมของทั้งสองฝ่ายเป็นชาวเยอรมัน และระหว่างเจเกนคล็อปกับโทมัสทูเคิลคนที่ชนะในเกมนี้จะกลายเป็นกุนซือเยอรมันคนแรกที่คว้าถ้วยรางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ เรื่องที่ 6 เจเกนคล็อปเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในประวัติศาสตร์ที่พาทีมเข้าชิงแชมเปี้ยนลีก FA คัพและลีกคัพได้สำเร็จในฤดูกาลเดียว หากนับตำแหน่งแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ยังพอจะมีความหวังอยู่บ้าง เจ้าตัวอาจพาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้า 4 แชมป์ในฤดูกาลเดียวได้อีกด้วยนะครับ เรื่องที่ 7 บอลถ้วยถือเป็นของโปรดของโทมัสทูเคิลเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ทูเคิลซึ่งเพิ่งเข้ามาคุมทีมเชลซีได้เพียง 1 ปีกับอีก 108 วัน จะคุมทีมเชลซีเล่นนัดชิงชนะเลิศทั้งรายการในประเทศ และบอลถ้วยยุโรปเป็นครั้งที่ 4 แล้ว แบ่งเป็น FA คัพ 2 ครั้ง คาราบาวคัพ 1 ครั้ง และแชมเปี้ยนลีกอีก 1 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของผู้จัดการทีมที่พาเชลซีเข้าชิงเทียบเท่ากับโจเซ่มูรินโญ่ ที่เคยรับงานคุมทีมถึง 2 วาระ เรื่องที่ 8 นักยิงสิงห์บลูซาดิโอมาเน่ทำประตูใส่เชลซีไปแล้วถึง 6 ประตู รวมทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 และหากในนัดชิงรอบนี้ยังทำประตูได้อีก จะเป็นการทำประตูที่เวมบลีย์ติดต่อกัน หลังเพิ่งเบิ้ล 2 ประตูในรอบรองชนะเลิศกับแมนซิตี้อีกด้วย เรื่องที่ 9 หลังย้ายมาร่วมทีมกับเชลซี แม้ติโมแวร์เนอร์จะถูกติติงในเรื่องของฟอร์มการเล่น และความคงเส้นคงวามาตลอด แต่นอกจากการเป็นดาวยิงสูงสุดของทีม รวมทุกรายการของฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้ยังเป็นนักเตะเชลซีที่มีส่วนร่วมมากกับการทำประตูรายการนี้มากที่สุดของทีม ด้วยผลงาน 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ถือว่าเป็นสถิติสูงที่สุดของทั้ง 2 ทีมที่ได้เข้าชิงในฤดูกาลนี้ เรื่องสุดท้ายคำสาปของเมาท์กับเวมบลีย์นับตั้งแต่เดบิวต์ให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เมสันเมาท์คือนักเตะที่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมสโมสร เมื่อใช้เวมบลีย์เป็นสนามกลางมาตลอด แต่ยังไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จในการเอาชนะคู่แข่งที่เวมบลีย์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวในเจ้าตัวจะยังเคยอกหักกับทีมชาติอังกฤษในนัดชิงยูโร 2020 ที่เวมบลีย์มาแล้วอีกด้วยและนี่คือทั้งหมดของ DidYouKnow 10 ประเด็นน่ารู้ก่อนหงแดงดวลสิงห์บลูในนัดชิง FA ครับยังไงวันพรุ่งนี้นะครับคงต้องมาติดตามกันต่อไปว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์มาครอง แต่รับรองได้ว่าเมื่อไหร่ที่ทั้งสองทีมลงเจอกันในยุคของเจอร์เกนคล็อปและโทมัสทูเคิลเกมนั้นจะกลายเป็นบิ๊กแมตช์สุดเดือดที่คุ้มค่าแก่การรับชมแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจกาบอลทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อนนะครับเรื่องที่คุณอาจไม่รู้ให้กาบอลDidYouKnow เป็นคำตอบให้คุณครับ